สวัสดีค่ะ สมาชิก MT Cable ที วี ท่านที่ติดตามรับชมผ่านทางระบบดาวเทียมสถานีข่าวเคเบิลท้องถิ่น ช่องที่ สี่ MT Cable ที วี ติดตามรับชมผ่านทางระบบดิจิตอลทีวีทางช่อง สองร้อยหนึ่ง ติดตามรับชมผ่านทางไฮอีสาน ติดตามรับชมผ่านทางช่อง สี่สิบห้า ซีซั่นนิวภาคอีสาน เอช ดี ในจานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มค่ะ รวมไปถึงติดตามรับฟังผ่านทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ MT Radio ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ประจำวันนี้ พบกับดิฉันอุมาพร มัทมณฑลนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเช่นเคยค่ะ ข่าวแรกวันนี้ค่ะ ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยตอนบนมีผลกระทบนะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฉบับที่ สี่ ค่ะ ร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันนะคะ และประเทศไทย ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบนนั้นมีฝนตกหนักบางพื้นที่กับมีฝนตกหนักมากบางแห่งในภาคเหนือ ก็ขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาได้นะคะ หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ได้เกิดเหตุนะคะ หนุ่มวัย สี่สิบ ปี ชาวอำเภอกุชินารายณ์ค่ะ เกิดอาการคลุ้มคลั่ง ควงขวานนะคะ บุกเข้าไปสภ.บ้านหนองเม็ก ก่อนที่จะพยายามไล่ทำร้ายชาวบ้านและใช้ขวานทุบรถพังเสียหายหลายคันค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ข้าวของเครื่องใช้บริเวณหน้าบ้านพัก ดาบตำรวจเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเข้าไปห้ามปรามนะคะ พร้อมกับยิงปืนขู่ไปหลายนัด แต่ไม่ฟังปรีเข้ามาหวังจะทำร้ายจึงถูกยิงดับค่ะ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาค่ะ เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านหนองเม็ก อำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เขาตรวจสอบที่เกิดเหตุเก็บหลักฐานและตรวจสอบสภาพของนายเดชศักดิ์ คนหารอายุ สี่สิบ ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบเจ็ด หมู่ ห้า บ้านหนองเม็ก ตำบลเหล่าไฮงาม อำเภอกุชินารายณ์นะคะ หลังเกิดอาการคลุ้มคลั่งใช้ขวานนั้นเข้ามาไล่ทำร้ายชาวบ้านและทุบรถพังเสียหายไปหลายคัน จนถูกตำรวจที่เห็นเหตุการณ์ยิงสวนเสียชีวิต เหตุเกิดเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ โดยจากการตรวจสอบพบศพนายเดชศักดิ์นอนเสียชีวิต อยู่ที่ลานพื้นดินภายในบ้านพักของโรงพักตำรวจสภ.บ้านหนองเม็ก สภาพนุ่งกางเกงขายาวไม่สวมเสื้อค่ะ มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด เก้า มม ที่บริเวณหน้าอกด้านซ้ายหนึ่งนัด ขาซ้ายอีกหนึ่งนัด และขาขวาอีกหนึ่งนัดค่ะ ใกล้กันพบขวานพร้อมกับด้ามนะคะ ยาวประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร และจานใส่ข้าววางอยู่ และพื้นที่โดยรอบมีปลอกกระสุนปืน และหัวกระสุนปืนขนาด เก้า มม ตกอยู่เป็นจำนวนมาก นอกจากนี้หากจากการตรวจสอบยังพบรถยนต์ของทางราชการและรถยนต์ของส่วนตำรวจสภ.บ้านหนองเม็กที่จอดอยู่ในโรงจอดรถถูกขวานนั้นฟันเสียหาย สี่ คัน และรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้านพัก สอง คันค่ะ รวมทั้งข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ และประตูหน้าต่างบ้านพักพังเสียหาย จากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะ ทราบว่าช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาข่าวของวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานายเดชศักดิ์นะคะ ได้เกิดอาการคลุ้มคลั่ง ถืออาวุธซึ่งเป็นขวานเข้ามาภายในบริเวณสภ.บ้านหนองเม็กก่อนที่จะพยายามไล่ทำร้ายผู้คนและใช้ขวานอาละวาดฟันรถยนต์ รถจักรยานยนต์และทรัพย์สินบริเวณหน้าบ้านพักของตำรวจ กระทั่งดาบตำรวจราชวัฒน์แสงนิกุล อายุ สี่สิบ ปี ผู้บังคับหมู่ป้องกันปราบปรามสภ.บ้านหนองเม็ก ซึ่งพักอยู่ในห้องนะคะ ได้ยินเสียงดังกล่าว ก็ได้ออกมาจากห้อง ก็พบว่านายเดชศักดิ์กำลังใช้ขวาน ฟันรถยนต์และรถจักรยานยนต์ รวมไปถึงทรัพย์สินที่อยู่บริเวณรอบข้าง จึงเข้าไปห้าม แต่นายเดชศักดิ์ค่ะกลับถือขวานวิ่งเข้ามาเพื่อที่จะทำร้ายร่างกาย จึงวิ่งเข้าไปในห้องนำปืนขนาด เก้า มม ค่ะ ออกมายิงขู่ลงพื้นหนึ่งนัด นายเดชศักดิ์ไม่ยอมหยุด และก็ยังถือขวานวิ่งเข้ามาอีกนะคะ ดาบตำรวจราชวัฒน์จึงตัดสินใจค่ะ ยิงปืนลงพื้นที่ขู่อีก ห้าถึงหก นัด ก็ยังไม่ยอมหยุด วิ่งเข้ามาพยายามทำร้ายร่างกายอีกก่อนตัดสินใจที่จะยิงไปที่ขาด้านซ้ายและยังไม่ยอมหยุด จึงยิงไปที่ขาอีกข้างก็คือข้างขวานะคะ อีกหนึ่งนัด นายเดชศักดิ์ก็ไม่หยุดค่ะ และยังพยายามที่จะลากขาที่เจ็บเนี่ยเข้ามาใช้ขวานฟันอยู่ในระยะกระชั้นชิด ซึ่งดาบตำรวจราชวัฒน์เองหลบทันนะคะ พร้อมกับยิงสวนไปอีกหนึ่งนัด แต่คราวนี้ค่ะถูกหน้าอกด้านซ้ายเสียชีวิตดังกล่าวค่ะ จากเหตุการณ์หนุ่มคลุ้มคลั่งนะคะ ใช้ขวานไล่ทำร้ายชาวบ้านค่ะ ผู้การกาฬสินธุ์ก็ลงพื้นที่นะคะ ตรวจสอบเหตุหนุ่มวัย สี่สิบ ปีที่คลุ้มคลั่งค่ะ โดยเบื้องต้นนะคะ พบ ประวัติเกี่ยวพันกับยาเสพติดจนเกิดอาการทางประสาท และพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาดาบตำรวจฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธปืนค่ะ จากความคืบหน้าในเหตุของนายเดชศักดิ์คนหารอายุ สี่สิบ ปี ซึ่งเป็นชาวอำเภอกุชินารายณ์นะคะ เกิดอาการคลุ้มคลั่งใช้ขวานเข้ามาไล่ทำร้ายชาวบ้าน และทุบรถพังเสียหายหลายคันภายในสภ.บ้านหนองเม็ก อำเภอกุชินารายณ์ บริเวณหน้าบ้านพักข้าราชการตำรวจ สภ.บ้านหนองเม็ก จนถูกตำรวจที่เห็นเหตุการณ์ค่ะยิงสวนเสียชีวิต เหตุเกิดเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา ล่าสุดเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ พลตำรวจตรีสมนึกมิควานผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ พร้อมด้วยพันตำรวจเอกตรีวิทย์ศรีประภารองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน เจ้าหน้าที่กู้ภัยเมตตาธรรมอำเภอกุชินารายณ์ และแพทย์ลงพื้นที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ และติดตามความคืบหน้าของคดี โดยเบื้องต้นนะคะ ได้เก็บหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุทั้งอาวุธขวานและเก็บอาวุธปืนของดาบตำรวจราชวัฒน์แสงนิกุลอายุ สี่สิบ ปี เช่นเดียวกันซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่ป้องกันปราบปรามสภ.
ในการสอบสวนนะครับเบื้องต้นจากพยาน ตั้งแต่สามทุ่มนะครับที่เห็น
บ้าน หนองเม็กนะคะ มาตรวจสอบด้วยค่ะ
ผู้ตายนะครับมีอาการคลุ้มคลั่ง
พลตำรวจตรีสมนึกมิควานผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ได้กล่าวว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะ พบว่ามีผู้เสียชีวิตนั้นมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยเสพจนมีอาการทางประสาทมานานหลายปีแล้ว และอาศัยอยู่บ้านคนเดียวไม่มีภรรยา ส่วนคนในครอบครัวไม่มีใครกล้าเข้าอยู่ด้วย เนื่องจากมักมีอาการคลุ้มคลั่งทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวและเพื่อนบ้าน ทั้งนี้ก่อนเกิดเหตุก็มีการคลุ้มคลั่งอาละวาดในหมู่บ้านค่ะ พยายามทำร้ายร่างกายชาวบ้าน แต่เพื่อนบ้านไม่กล้าเข้าไปห้าม ก่อนที่จะเดินถือขวานเข้ามาในพื้นที่สภ.บ้านหนองเม็ก พยายามทำร้ายคนและใช้ขวานฟันและทุบทำลายรถยนต์ รวมไปถึงทรัพย์สินบริเวณหน้าบ้านพัก จนดาบตำรวจราชวัฒน์แสงนิกูลค่ะ ผู้บังคับหมู่ป้องกันปราบปรามสภ.บ้านหนองเม็กนะคะ อาศัยอยู่ในห้องได้ยินเสียงดังออกมาพบและเข้าไประงับเหตุ แต่ผู้เสียชีวิต กลับพยายามที่จะเข้ามาทำร้าย จึงตัดสินใจใช้อาวุธปืนยิงเสียชีวิตดังกล่าว ด้านนางวรรณาอุทัยแสงอายุ ห้าสิบสอง ปี เป็นเพื่อนบ้านค่ะ กล่าวนะคะว่าผู้เสียชีวิตนั้นมีการ เกิดอาการคลุ้มคลั่งบ่อยครั้ง และมักจะถือท่อนไม้ หรือไม่ก็ขวานมาทำร้ายร่างกายชาวบ้านอยู่เป็นประจำ จนชาวบ้านไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ และเกรงว่าจะได้รับอันตรายค่ะ โดยเฉพาะเด็กๆ ซึ่งล่าสุดช่วงเย็นก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งอยู่ในหมู่บ้าน ทุกคนต้องปิดบ้านไม่มีใครกล้าที่จะออกไปค่ะ จนกระทั่งมาทราบข่าวว่าเข้ามาก่อเหตุในโรงพักจนถูกยิงเสียชีวิตดังกล่าวค่ะ
ในการสอบสวนนะครับเบื้องต้นจากพยานตั้งแต่สามทุ่มนะครับที่เห็นเห็นผู้ตายนะครับมีอาการคลุ้มคลั่งกว่าปกตินะครับจึงได้สอบถามทางผู้ใหญ่บ้านนะครับว่าเป็นเหตุการณ์อย่างไรที่บ้านที่ผ่านไปมาก็เกิดความหวาดระแวงนะครับผู้ตายได้ใช้อาวุธถืออาวุธที่จะทำร้ายผู้ผ่านไปมาแล้วก็ไม่คาดคิดว่าจะเข้ามาในสถานีตำรวจนะครับแล้วก็เกิดเหตุอย่างอย่างที่เรียนให้ทราบแต่แรกนะครับ ตอนแรกก็ก็ เชื่อฟังอยู่นะครับก็หยุดการกระทำแล้วก็ ทำท่าจะออกไปนะครับแต่ สักพักนะครับก็ได้ถือขวานไล่ฟันตำรวจนะครับตำรวจที่มาระงับเหตุนะครับตำรวจจึงวิ่งไปหยิบอาวุธปืนนะครับเพื่อที่จะมา ป้องกันเหตุนะครับ ในช่วงนั้นเองนะครับก็ได้ขู่ ผู้ตายนะครับโดยยิงปืนลงยิงปืนลงพื้นสองสามนัดนะครับ จากนั้นผู้ตายก็ยังไม่หยุดนะครับยังไม่หยุดอาการคลุ้มคลั่งนะครับ ได้ใช้ขวานวิ่งไล่ตามวิ่งไล่ทำร้ายตำรวจจะฟันตำรวจนะครับระยะกระชั้นชิดเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยใช้ปืนยิงที่ขานะครับ ที่น่องแล้วก็ จุดจุดสำคัญนะครับถึงแก่ชีวิตนะครับในที่เกิดเหตุนะครับ ซึ่งนะครับในการดำเนินการนะครับ ผมนะครับก็ ให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับก็สอบสวนพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับว่าสาเหตุเกิดขึ้นจากอะไรนะครับมีมูลเหตุอย่างไรและเป็นการกระทำ ที่เป็นเหตุการณ์อย่างไรนะครับเบื้องต้นนะครับก็จะดำเนินการกับ ผู้ก่อเหตุนะครับก็คือข้าราชการเราเองนะครับในข้อหา ฆ่าคนตายก่อนนะครับในเบื้องต้นนะครับแล้วก็ส่วนหลักฐานอื่นก็จะได้รวบรวมหลักฐานสอบพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ก็เว้าแบบ โวยวาย โวยวายเว้าไปตามประสานี่ล่ะ ก็ฟังแบบว่าคนข้างข้างเรือนก็ ย้านก็ปิดไฟเข้าห้องเข้าหยังจั่งซี้แหมค่ะ แต่ถ้าถ้าเห็นตัวเด็กน้อย กายไปนำถนนถนนจั่งซี้ ก็มันก็จะเหวี่ยงค้อนเหวี่ยงไม้เหวี่ยงหยังใส่ ก็เลยก็เลยห้ามก็เลยบอกเด็กน้อยบอกผู้ใหญ่ว่า บ่ให้ปล่อยให้เด็กมาถนนสายนี้นะ แต่คนแต่ข้างข้างบ้านนี่ล่ะบอกให้ว่าบ่ให้มาผู้ใดก็ตามคันเวลามันมันขึ้นมันโวยวายจั่งซี้ก็บ่ต้องไป อันอันนั้นกับมันก็บอก ก็บอกแล้วก็คือแล้วไปเด็กน้อยจั่งซี้ก็ก็ระวัง แล้วก็บ่มา แต่ว่าก็ ข้างข้างเรือนก็ต้องป้องกันเจ้าของไว้
ในช่วงหน้าค่ะกลับมาติดตามข่าวครูหื่นที่ล่วงละเมิดนักเรียนหญิงป ห้า ออกจากราชการนะคะพร้อมกับตั้งกรรมการสอบสวนด้วยค่ะแต่ช่วงนี้นะคะพักกันสักครู่ช่วงหน้ายังมีข่าวที่น่าสนใจให้ติดตามค่ะ
พบกับประสบการณ์ใหม่ที่จะพาท่านผู้ชมไปสู่ข้อมูลข่าวสารและสาระบันเทิงได้อย่างรวดเร็ว กับบริการใหม่ล่าสุดของเรา MT Cable ที วี ขอเสนอสุดยอดเทคโนโลยี เอฟ ที ที เอ็กซ์ ระบบใยแก้วนำแสงจากห้องส่งส่งตรงถึงบ้าน เพื่อเพิ่มความเสถียรการให้บริการมากขึ้นกว่าเดิม ตอบสนองความต้องการในยุคปัจจุบันได้อย่างครบครัน ด้วยระบบสัญญาณเคเบิลดิจิตอลทีวีมากกว่า สองร้อย ช่อง เพียบพร้อมด้วยรายการคุณภาพระดับ เอช ดี มาพร้อมกับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ด้วยระบบใยแก้วนำแสง ออนไลน์ไม่ต้องแชร์กับใคร เหมือนระบบอื่นๆ ที่จะพาท่านเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างไม่มีสะดุด รองรับการใช้งานไซเบอร์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเล่นเกมออนไลน์หรือดาวน์โหลด พิเศษเหนือใครเพื่อคนกาฬสินธุ์โดยเฉพาะกับค่าอัปโหลดที่ให้มากกว่าใคร เหมาะสำหรับการส่งวิดีโอไปยังโลกโซเชียลต่างๆ ทั้ง Facebook YouTube หรือเว็บไซต์ ฝากวิดีโออื่นๆ ประหยัดเวลาและสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น รับประกันการเสถียรสูงสุด พบกับความแรงเร็วคุ้มกับ MT Digital Cable ที วี กับ สองร้อย ช่องรายการ บวกอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ในราคาเริ่มต้นที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ดาวน์โหลดเร็ว อัปโหลดแรงต้องเน็ตเรา MT Digital Cable ที วี and High Speed Internet สนใจสมัครจองคิวติดตั้งได้แล้ววันนี้ โทร ศูนย์ สี่ สาม แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง
ไฮอินเทอร์เน็ต ให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ด้วยระบบไฟเบอร์ออปติก เอฟ ที ที เอ็กซ์ ความเร็วสูงสุด สองพันห้าร้อย เมกะบิต ให้คุณสะดวกสบายมากขึ้น สนุกกับความบันเทิงและสาระความรู้ เพลิดเพลินกับการเลือกซื้อสินค้าออนไลน์ สนใจติดต่อศูนย์บริการ ไฮอินเทอร์เน็ตทุกสาขาใกล้บ้านท่านได้แล้ววันนี้ ทุกถิ่นทั่วไทย ไฮอินเทอร์เน็ตไปถึง ไฮคือผู้นำคุณภาพของคนมีระดับ นึกถึงคุณภาพ นึกถึงไฮ
ติดต่อสอบถามได้ที่ MT Cable ที วี โทร ศูนย์ สี่ สาม แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง
ไฮอินเทอร์เน็ต
MT Cable ที วี เปิดรับสมัครพนักงาน ในตำแหน่งพนักงานเก็บเงิน และพนักงานช่างเคเบิล ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา สมัครด้วยตนเองที่ MT Cable ที วี สอบถามโทร ศูนย์ สี่ สาม แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง
กลับมาติดตามข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ในช่วงที่สองกันต่อค่ะ ทางด้านศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะได้ไล่ครูหื่นล่วงละเมิดนักเรียนหญิงป ห้า ออกจากราชการนะคะพร้อมกับตั้งกรรมการสอบในครั้งนี้ครูหากพบผิดจริงนะคะไล่ออกอย่างเดียวค่ะด้านตำรวจแจ้งข้อหากระทำอนาจารเด็กอายุไม่เกินสิบสามปีนะคะพ่วงอีกหลายข้อหาเลยทีเดียวค่ะแถมหนักอีกด้วยขณะที่เจ้าตัวนั้นปฏิเสธยังไม่พร้อมให้ข้อมูลใดๆค่ะ จากกรณีที่ผู้ปกครองเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ปีนักเรียนชั้นป ห้า โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะได้ร้องเรียนว่าลูกสาวถูกครูประจำชั้นชายอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีล่วงละเมิดทางเพศในห้องน้ำภายในโรงเรียนค่ะโดยการปีนกำแพงห้องน้ำครูที่อยู่ติดกันเข้ามาใช้มือปิดปากไม่ให้ส่งเสียงร้องและล่วงละเมิดทางเพศ และยังยื่นข้อเสนอเป็นเงิน สองแสน บาทเพื่อให้จบเรื่องนี้แต่ทางผู้ปกครองนั้นไม่ยอมรับและต้องการให้ดำเนินคดีทางวินัยและอาญาอย่างถึงที่สุดโดยทางสพป.กาฬสินธุ์เขตสามค่ะตั้งกรรมการสอบพบมูลความผิด พร้อมเสนอเรื่องไปยังศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อสอบวินัยร้ายแรงและให้ออกจากราชการไว้ก่อนค่ะ ล่าสุดนายเพิ่มพูนพงษ์พวงเพชรศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะได้กล่าวว่าหลังทราบเรื่องได้กำชับให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสามเร่งดำเนินการตรวจสอบและให้รายงานเข้ามาโดยเร็วที่สุดและขณะนี้นะคะทางสำนักงานเขตก็ได้ส่งเรื่องผลการสอบเข้ามาแล้วพบว่ามีมูลและทางศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะก็ได้ออกหนังสือและเซ็นคำสั่งให้ครูประจำชั้นคนดังกล่าวนั้นออกจากราชการไว้ก่อนแล้วพร้อมทั้งนะคะแต่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงซึ่งหากมีความผิดจริงจะต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาดซึ่งมีโทษทางวินัยถึงกับไล่ออกจากราชการค่ะ ทางด้านพันตำรวจเอกอลงกรณ์เสนีรณฤทธิ์ผู้กำกับการสภ.คำม่วงค่ะเปิดเผยนะคะว่าหลังผู้ปกครองเขาแจ้งความพนักงานสอบสวนก็ได้รับเรื่องแล้วก็ส่งตัวเด็กนะคะไปตรวจร่างกายพร้อมทั้งสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมทั้งตัวเด็กเองด้วยค่ะซึ่งได้ร่วมกันกับทีมสหวิชาชีพสอบปากคำและรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆพร้อมทั้งออกหมายจับ ซึ่งครูประจำชั้นเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะโดยพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหากระทำอนาจารเด็กอายุไม่เกิน สิบสาม ปีค่ะโดยใช้อวัยวะอื่นใดซึ่งมิใช่อวัยวะเพศล่วงล้ำอวัยวะเพศของเด็กนั้นซึ่งเป็นสิทธิ์อยู่ในความดูแลโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยเด็กนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ ทั้งนี้เบื้องต้นครูประจำชั้นเองนะคะก็ให้การปฏิเสธและขอประกันตัวออกไปค่ะด้านเพื่อนสนิทของผู้ปกครองของเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ปีนะคะก็กล่าวค่ะว่าเรื่องดังกล่าวนั้นรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่เกิดเหตุกับลูกสาวของเพื่อนซึ่งเปรียบเสมือนลูกสาวของตนเองนั่นแหละเพราะเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆอีกทั้งหลังเกิดเหตุก็ไม่มีคำขอโทษจากครูประจำชั้นและที่สำคัญผู้ก่อเหตุเป็นถึงครูผู้ที่เป็นแม่พิมพ์พ่อพิมพ์ของชาติแต่กลับมาทำอย่างนี้กับลูกศิษย์ทางผู้ปกครองจึงต้องการให้ดำเนินการคดีถึงที่สุดทางวินัยและทางอาญาค่ะอย่างไรก็ตามนะคะผู้สื่อข่าวก็ได้พยายามติดต่อไปยังครูประจำชั้นคนดังกล่าวผ่านทางนายพันธรักษ์พลตื้อพันรักษ์พลตื้อนะคะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสามซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาเนื่องจากถูกสั่งย้ายมาช่วยราชการที่สำนักงานเขตเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงโดยครูประจำชั้นดังกล่าวนั้นระบุว่าขณะนี้ยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ตอนนี้ผมได้รับทราบจากทางผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากาฬสินธุ์เขตสามนะครับได้ แจ้งมาทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนะครับ ให้ว่าการดำเนินการ สอบสวนทางวินัยการดำเนินการทางวินัยนะครับก็จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยอย่างร้ายแรงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับผมในฐานะ ผู้ใช้อำนาจตามมาตราห้าสิบสามนะครับก็จะสั่งให้ ออกจากราชการไว้ก่อนเพื่อที่จะ ให้ข้าราชการ รายนี้นะครับ โดนตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงแล้วก็ดำเนินการทางวินัยกันต่อไปแต่เบื้องต้นก็คือทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้ กำชับมานะครับว่าให้เร่งรัดในการดำเนินการทางวินัยแก่ข้าราชการรายนี้นะครับไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างเพราะนั้นเราก็จะสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนในในวันนี้เลยครับ
ครับนะครับกรณีที่สมมติว่าเด็กเขายังมีสภาพจิตใจเราจะมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไป เยียวยาหรือไปช่วยเหลือจิตใจเขาบ้างไหมครับ
ตัวนี้
ลักษณะนี้
โดยโดยระบบของทางโรงเรียนเขาก็จะมีระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียนนะครับอย่าง ผมได้เปิดโครงการในเรื่องของการป้องกันเด็กตั้งครรภ์นะครับตัวนี้เขาก็จะมีระบบในเรื่องของการ ช่วยเหลือดูแลนักเรียนที่จะฟื้นฟูสภาพจิตใจหรือดูแลนักเรียนโดยเฉพาะครูที่ได้รับการอบรมในเรื่องของการดูแลสภาพจิตใจของนักเรียน
ครับ
นะครับอันนี้เราก็จะ ให้ครูที่รับผิดชอบและก็มีความรู้ในเรื่องของการ เยียวยาในจิตใจของเด็กนักเรียนได้เข้าไปช่วยเหลือนักเรียนอย่างเร่งด่วนครับ
คิดคาดไม่ถึงว่ามันจะเกิดแบบนี้กับ ลูกสาวเรา
อืม
เพราะว่าลูกสาวเพื่อนก็เท่ากับลูกสาวเราเนาะ ทีนี้เพื่อนก็มาเล่าเรื่องรายละเอียดให้ฟัง เพื่อนก็มาหาประมาณสามทุ่มกว่าๆสามทุ่มกว่าคุยกันเสร็จแล้วก็เลยบอกว่าอุ้ยเรื่องใหญ่ขนาดนี้เรา ต้องดำเนินการแล้วนะ เราจะเอาเรื่องนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ และลูกสาวเราก็เป็นลูกผู้หญิงด้วย
อืม
เดี๋ยวเราจะพาไปแจ้งความที่สภอ.คำม่วง ก็เลยได้พาเพื่อนมาแจ้งความที่สภอ.คำม่วงค่ะ
ครับ เท่าที่สัมผัสกับเพื่อนอยู่กับเพื่อนมาแล้วก็เท่าที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย ครูคนนี้เขามีพฤติกรรมยังไงบ้างไหมก่อนหน้า
อ๋อ อันนี้เราไม่ค่อยได้อยู่บ้านเนาะ
อืม
เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าพฤติกรรมของอาจารย์คนนี้เป็นยังไงค่ะ
ครับ เราทราบเรื่องแล้ว เป็นครูกระทำกับลูกศิษย์ตัวเองรู้สึกยังไงครับ
รับไม่ได้เลยค่ะ
อืม
สะเทือนใจมากค่ะ เป็นแม่พิมพ์ของชาติ และเป็นวิชาของอาจารย์ของเขาด้วยค่ะ
อืม
ที่เขาสอนกับเด็ก และมาทำเด็กของตัวเองแบบนี้ มันบอกไม่ถูกเหมือนกันเนาะ ไม่น่าเชื่อถือรับไม่ได้ค่ะ
อืม
สำนักงานขนส่งจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ขอเชิญร่วมประมูลทะเบียนรถเลขสวยหมวดกไก่ทอทหารกล่องเงินกองทองค่ะสำนักงานขนส่งจังหวัดกาฬสินธุ์ขอเชิญร่วมประมูลทะเบียนรถเลขสวยหมวดกไก่ทอทหาร ซึ่งย่อมาจากกองเงินกองทอง พบกับการจัดงานในรูปแบบ New Normal ค่ะ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะ รักษาระยะห่างต่อกัน รายได้จากการประมูลเลขสวยนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนสนับสนุนอุปกรณ์ผู้พิการที่ประสบอุบัติเหตุทางถนนในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงแรมริมปาว สอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ หนึ่งห้าแปดสี่ หรือจะเป็น ศูนย์สี่สาม แปดหนึ่งหนึ่ง เก้าสี่หนึ่ง ถึงสอง ต่อด้วย หนึ่งสี่ ค่ะ หรือ ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด เลขสวยช่วยเหลือสังคมประมูลทางระบบอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ทะเบียนรถ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ที เอ บี ไอ อี เอ็น อาร์ โอ ดี ดอท คอม ค่ะ
ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่าน
ช่วงเวลานี้ไปติดตามคลิปให้ข่าวกันค่ะ คลิปแรกวันนี้เป็นนาทีชีวิตนะคะของหญิงสาวคนหนึ่งค่ะเดินเฉียดรางรถไฟถูกรถไฟชนอย่างไม่ทันตั้งตัวเสียชีวิตค่ะ สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเทิดไทยแขวงตลาดพลูเขตธนบุรีกรุงเทพมหานครซึ่งหญิงวัย สี่สิบสาม ปีค่ะได้เดินเฉียดรางรถไฟในขณะที่รถไฟกำลังแล่นผ่านมาพอดีและโดยไม่ทันตุทันตั้งตัวนะคะรถไฟได้ชนร่างของเธออย่างจังจนกระเด็นออกมาอย่างแรงนอนบาดเจ็บสาหัสอยู่บริเวณนั้นหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลพระปิ่นเกล้าค่ะได้พยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่แต่แล้วก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเธอไว้ได้ค่ะ ส่วนคลิปนี้ปรับเปลี่ยนอารมณ์นิดนึงค่ะขำกันทั้งโซเชียลนะคะทำไมถึงขำเมื่อไฟแดงเบรกไม่ทัน จะไปต่อก็ไม่กล้าเลยจบที่ตรงนี้ซะเลยตรงไหนไปชมภาพกันค่ะ เป็นคลิปที่เรียกเสียงหัวเราะกับชาวเน็ตได้อย่างดีเหมือนกันนะคะสำหรับคลิปนี้หลังผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่าภูมินโมครัตน์อ่านผิดขออภัยนะคะโพสต์คลิปให้เห็นแยกไฟแดงแห่งหนึ่งค่ะมีรถเก๋งคันหนึ่งจอดติดไฟแดงเด่นสง่าอยู่เพียงคนเดียวอืมแม้ว่าเลยไปอีกนิดก็จะรอดแล้วก็ไม่ยอมไป ถือกฎจราจรหรือว่าเขาอาจจะสายตาสั้นก็เป็นได้เออ ได้เวลาติดตามพยากรณ์อากาศกันแล้วค่ะ เช่นเคยค่ะที่ข่าวนี้นะคะลากันด้วยพุทธศาสนาสุภาษิตด้วยประโยคที่ว่า อุปสันโตสุขังเสติผู้มีความสงบใจย่อมอยู่เป็นสุขค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ประจำวันนี้พบกับดิฉันอุมาพรมัทมณฑลพร้อมทีมข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ